ข้อมูล Xiaomi Mi 11 Lite NE ว่าที่สมาร์ทโฟนรุ่นอัปเกรด ใช้ชิป Snapdragon 778G ใหม่ล่าสุด อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ ข้อมูล Xiaomi Mi 11 Lite NE ว่าที่สมาร์ทโฟนรุ่นอัปเกรด ใช้ชิป Snapdragon 778G ใหม่ล่าสุด อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ ช่วงต้นปีที่ผ่านมาทาง Xiaomi ได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Xiaomi Mi 11 Lite ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับล่าสุดก็ดูเหมือนว่าทาง Xiaomi เตรียมที่จะเปิดตัวรุ่นอัปเกรดออกมาเพิ่มเติมเร็วๆนี้ครับ ที่ใช้ชื่อว่า Xiaomi Mi 11 Lite NE โดยแหล่งข่าวต่างประเทศได้พบข้อมูลเกี่ยวกับว่าที่สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ของ Xiaomi ที่มี codename ว่า KACHKRZ โดยคาดว่าจะมีชื่อทางการว่า Xiaomi Mi 11 Lite NE พร้อมกันนี้เผยสเปคออกมาบางส่วนว่าจะใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 778G รุ่นใหม่ล่าสุด ที่ผลิตบนสถาปัตยกรรมระดับ 6 นาโนเมตร ส่วน GPU เป็น Adreno 624L ที่ประมวลผลกราฟิกได้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนถึง 40% เลยครับ แต่ตอนนี้ข้อมูลเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนรุ่น Xiaomi Mi 11 Lite NE ยังไม่มีมากนักนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ